สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียช่วงนี้อยู่กับใครไปไม่ได้ครับนอกจากลิซ่าครับกับการปล่อยอัลบั้ม Alter Ego นะครับได้ถูกปล่อยอัลบั้มเต็มมาแล้วแล้วก็ปล่อย MV เพลงโปรโมทเห็นไปแล้วนะฮะในตัว MV ที่มีความเดือดจัดขนลุกสุดๆจัดเต็มจริงๆที่สำคัญลิซ่าแสดงได้เก่งทุกบทบาทนะครับโดยเฉพาะการตอกหน้าพวกแอนตี้ทั้งหลายแหล่สุดจะกรี๊ดนะเจอโจ๊กเกอร์สาวลิซ่าขอให้พวกเธอกรี๊ดมันออกมานะฉันไม่ใช่ทาสของโซเชียลถ้าอ่านมันทั้งหมดทุกสิ่งอย่างเนี่ยฉันก็คงเป็นบ้าสุดท้ายแล้วตัวของลิซ่าก็ยังมีความสุขอยู่ดีไม่แคร์พวกเขาดูฉันบนเวทีพวกเขาดูฉันบ้าคลั่งหลายอย่างเกิดขึ้นได้ในไม่กี่นาทีมีเหตุผลมากมายมีหลายสิ่งที่กำลังทำอยู่พร้อมรบแล้วทำแต่สิ่งที่สร้างประวัติศาสตร์พยายามทำสิ่งที่พวกเขาต้องคิดถึงฉันคือเธอประกาศว่าเธอจะทำลายนะฮะโลกนี้ให้มันพังไปเธออยากทำสิ่งนั้นซึ่งเธอก็ทำมันได้เราอย่าไปมองแค่ยอดวิวใน YouTube หรืออะไรนะให้เราดูผลงานอันสุดยอดของลิซ่าที่เธอทำก่อนปล่อยตัวอัลบั้มด้วยซ้ำคือสร้างสถิติใหม่สถิตินี้เป็นสถิติมียอดสตรีมแตะ 1,000 ล้านครั้งใน 1 วันเหมือนแฟนๆโกรธในเรื่องของอัลบั้มหลุดหรือเปล่าพลังแสดงออกมาให้เธอได้ชื่นใจจริงๆนะก่อนหน้านี้เสียใจมากคือเพลงลิซ่าเนี่ยในอัลบั้มหลุดออกมาลิซ่าก็แถลงการเสียใจนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็แบบทางต้นสังกัดลิซ่าเนี่ยคือเตรียมจัดการเลยนะฮะบอกพวกเราทำงานกันหนักมากจริงๆรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้แชร์ผลงานแก่แฟนๆทั่วโลกพวกเราผิดหวังเป็นอย่างมากสำหรับการรั่วไหลของข้อมูลทางค่ายเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากพวกเรารู้สึกขอบคุณแฟนๆที่แจ้งเรื่องนี้ให้เราทราบเราจะดำเนินการรวดเร็วที่สุดร่วมกับทาง RCA เพื่อให้เหมาะสมนะจริงๆของ RCA ก็ไม่ใช่ที่ลิซ่าที่หลุดคนเดียวนะผมว่ามันแปลกๆแต่นั่นแหละสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแฟนๆรวมใจกันสตรีม 1,000 ล้านครั้งนี่เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่แก่วงการ K-POP นะฮะและก็ก้าวขึ้นเป็นศิลปิน K-POP ที่ทำสถิติรวดเร็วที่สุดตลอดกาลมันสะท้อนถึงความสำเร็จของอัลบั้มนี้และก็แสดงเห็นถึงอิทธิพลคำว่าไอคอนระดับโลกของลิซ่าซึ่งสามารถแซงเจ้าของสถิติอย่างโรเซ่เพื่อนร่วมวงแบ็คพิงค์ไปเป็นผลสำเร็จเพราะว่าโรเซ่นี่ใช้เวลา 21 วันและก็ทิ้งห่างอัลบั้มชุดแรกของแบ็คพิงค์ซึ่งใช้เวลากว่า 82 วันถึงจะมาถึงจุดนี้ได้นี่คือสุดจริงๆเป็นรางวัลที่ศิลปินควรได้รับแล้วก็ศิลปินมีความสุขแน่นอนนะครับตอนนี้ลิซ่าปล่อยเพลงทีเดียวปั้ง10 กว่าเพลงแฟนๆค่อยๆไล่ฟังนะฮะสาย YouTube ก็ไปฟังกันวิวก็ไหลเรื่อยๆแต่สายสตรีมเข้าไปพันล้านละนี่ตอกหน้ากันยับยับสำหรับเราแอนตี้จริงๆซึ่งใครฟังกันครบแล้วบ้างชอบเพลงไหนบ้างสำหรับตัวผมนะอันดับหนึ่งในอัลบั้มนี้ไม่รู้ว่าจะชอบเหมือนกันไหมอันดับหนึ่งนี่ผมให้ Dream นะฮะเพลงนี้มันโดนอกโดนใจเหลือเกินหลายคนบอกเคยมีคนมาคอมเมนต์ในช่องเราเขาบอกว่าทำไมเพลงลิซ่ามันเกี่ยวกับการเกิดใหม่เป็นผู้หญิงคนใหม่โน่นนี่นั่นบ่อยจังนะมันเป็นการ present ตัวเองอะไรเงี้ยแต่อัลบั้มนี้ลิซ่าคือจัดเต็มมาทุกรูปแบบจริงๆคุณต้องการแบบไหนล่ะสำหรับ Dream เนี่ยก็เป็นการพูดถึงความรักเนื้อเพลงก็ประมาณว่าฉันเนี่ยรู้จักสถานที่แห่งหนึ่งนะที่เราสามารถเป็นตัวเองได้ถึงฉันรู้ว่ามันไม่จริงแต่มันก็ชัดพอแล้วตั้งแต่ตะวันลาลับฟ้า จนแสงอรุณสว่างขึ้นมามันเหมือนกับว่าฉันยังมีเธออยู่ตรงนี้ และเมื่อตอนที่ฉันหลับตาลง ราวกับฉันได้ย้อนกลับไปเวลานั้น ช่วงที่ฉันจมอยู่กับความฝันนั้น ราวกับในปี 2019 ตอนที่ฉันคิดถึงเธอ ฉันพยายามโทรไปหาเธอแต่เธอก็ไม่รับสาย ไม่รู้ว่าช่วงเวลานี้เธอนอนหลับอยู่ที่ไหน แต่บางทีฉันจะได้เจอกับเธอในฝันเนี่ยฮะเอาแบบเจ็บๆจี๊ดๆกันไปเลย feel อกหักขมขื่นลิซ่าจัดให้คุณแล้วนะครับอีกเพลงเนี่ยไลฟ์สไตล์นะฮะอันนี้ก็ของดี เธอพูดถึงไลฟ์สไตล์รถเร็วเปิดประทุนใส่เสื้อกล้ามเพชรวับวับวิบวับอยู่บน TikTok นี่แหละไลฟ์สไตล์ของฉันจาก LA ถึงกรุงเทพเมื่อหยุดไม่ได้งั้นเราก็ไม่หยุดนี่คือไลฟ์สไตล์ของฉันเนี่ยไปกันต่อเลยจ้ะเนี่ยชอบคำว่า Bangkok นี่แหละยัง present บ้านเราอีกเอาให้มันดังกันไปอีกนะจากเดิมที่ดังอยู่แล้ว ฉะนั้นไปฟังกันฮะพูดทั้งคืนเนี่ยมันไม่จบมันต้องพูดกันยาวๆนะแต่คลิปนี้สิ่งที่เราเป็นหัวข้อปัจจัยหลักก็คือความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ที่ได้ฟังอัลบั้มนี้ ตอนนี้ตีกันฉ่ำมีทั้งชอบและไม่ชอบแล้วตอนนี้ จริงๆ ไม่อยากทำคอมเมนต์เกาหลีนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาว่าพูดถึงแต่เกาหลีนะคลิปก่อนก็เกาหลี แต่ทำยังไงได้อะลิซ่าทำผลงานไม่หยุดหย่อนจริง ๆ เกาหลีก็เลยหยุดพูดไม่ได้ไงฮะครั้งที่แล้วคลิปจะไปโชว์ที่ออสการ์คลิปนี้ปล่อยอัลบั้มใหม่ ยอด stream พันล้าน แกจงเรียกฉันว่าแม่ เอาละครับดูความคิดเห็นของชาวเกาหลีว่าคิดเห็นเป็นเช่นไรนะฮะกับอัลบั้มครั้งนี้ก็มีการตั้งคำถามนะครับในเว็บบอร์ดของเกาหลี บอกว่าคุณฟังอัลบั้มของลิซ่าหรือยังลิซ่าแรปได้ดีมาก ฉันอยากแนะนำเลยทั้งเพลงไลฟ์สไตล์แล้วก็ Fuck Up the World รวมไปถึง Thunder นะฮะทุกเพลงดีมากนะเกาหลีท่านนี้บอกคุณภาพ จังหวะก็ดี ท่อนแรปท่อนคอรัสไม่มีเพลงไหนทิ้งได้เลย beat คุณภาพ hook ใช้เสียงต่ำแรปเหมือนร้องก็ฟังแล้วลื่นหู ส่วนเนื้อร้องทำนองร่วมแต่งทุกเพลง ยกเว้นแค่ 2 เพลง คือเขามาอวยลิซ่าฮะคนนี้ แล้วเขาก็บอกว่าพวกที่บอกแฟนดันน่ะโดนคุณภาพอัลบั้มนี้ตบเงียบไปเลยสิดูฮะความคิดเห็นครับท่านแรกนี่ก็บอกว่า ฉันคิดว่าเพลงเหล่านี้เลือกมาได้ดีจริงๆ ความรู้สึกมันแตกต่าง ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไม เขาถึงบอกว่าอีโก้ 5 ตัวในอัลบั้มมันดีมาก โดยเฉพาะ Chill Dream นี่บันบ้าจริง ๆ แล้วชื่อเรื่อง Fuck Up the World เข้าใจได้ง่ายมากๆทันที ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ฉันไม่คิดว่าจะทำเพลงได้ออกมาดีขนาดนี้เลย แต่ละเพลงให้ความรู้สึกแตกต่างกันมาก อัลบั้มดีมากๆ ต้องฟังตามลำดับจริง ๆ จบด้วย Dream ได้อย่างสมบูรณ์แบบ รู้สึกว่าลิซ่าตั้งใจทำจริงๆเนี่ยความคิดต่อมาครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นสไตล์ที่คนเกาหลีชอบดีมากๆเนี่ยฉันจะนอนหลับได้ยังไงยอดวิว MV เพลง title และคงถล่มทลายดีมากๆ คุณภาพอัลบั้มดีเกินคาด ความคิดเห็นต่อมานี่ก็บอกว่า หากลองดูที่กระดานลิซ่าคือไอดอลอันดับหนึ่งของเกาหลี แต่เป็นที่เรื่องที่น่าแปลกใจเธอไม่รับการกล่าวถึงที่ไหนเลย อาจจะในเกาหลีนะ ความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่า อันดับหนึ่งบนชาร์ตมันยากนะ แต่สมาชิกคนอื่นทำไมไม่ทำกันเหมือนต่อมาก็เลยว่า ลบความคิดเห็นออกซะไอ animal ผมพูดใน soft นะไอ animal ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า อย่าเขียนความคิดแบบนี้อาจทำให้เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้น ความคิดเห็นต่อมาฮะกล่าวว่าอัลบั้มลิซ่าขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ตอเมริกานะตกใจฮะความคิดเห็นต่อมาฮะบอกว่าโอ้โหจริงเหรอฉันชอบเพลง มากๆเนี่ยความเห็นต่อมาฉันไม่รู้เกี่ยวกับชาร์ตอัลบั้มแต่เพลงทั้งหมดของลิซ่าอยู่ใน iTunes ของอเมริกาแล้ว นี่ถือเป็นครั้งแรกของเกิร์ลกรุ๊ปลิซ่าเคป๊อปความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าโคตรราชินีเลย ความคิดเห็นต่อมาครับเวลาเขาร้องเพลงเขาเซ็กซี่และทรงพลังมาก แต่ปกติแล้วเขาเป็นตัวละครที่น่ารักและตลกความคิดเห็นต่อมาครับโดยรวมแล้วอัลบั้มดูดีนะครับความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าจริงๆแล้วเพลงที่ร้องร่วมกันเพราะดีหมดแอบกังวลนิดหน่อยกับเพลงโซโล่อย่าง Rockstar ฟังดูเก่าไปส่วน Moonlit ก็เฉยๆแต่โดยรวมแล้ว beat ดีมากใส่ทุกอย่างที่อยากได้เข้าไปเป็นอัลบั้มที่น่าพอใจดูว่าเธอจะรู้จุดแข็งของตัวเองดี และพยายามใส่ในสิ่งที่ Blackpink ยังไม่เคยทำมาก่อนทำให้คิดว่าเธอพัฒนาได้อีกในอนาคตความเขียนต่อมากล่าวว่านี่มันโลกอีกใบชัดๆแฟนๆของลิซ่าจงมีความสุขกันนะแต่ถึงอย่างนั้นอัลบั้มก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จหรอกความเขียนต่อมาครับเธออยู่คนละโลกหรือเปล่าอัลบั้มมันดีมากเลยนะความเขียนต่อมากล่าวว่าหมอนี่น่าเวทนาโคตรๆแต่พอคิดว่ามันนั่งพิมพ์ด่าคนอื่นอยู่คนเดียวในตอนดึกๆดื่นๆน่าสมเพชความเขียนต่อมาครับถ้าได้ขึ้นบิลบอร์ดถือว่าประสบความสำเร็จแล้วและไอดอลของแกล่ะเมื่อไหร่จะดังความเขียนต่อมาครับในอัลบั้ม15เพลงแต่งเพลงเขียนเองใส่ชื่อตัวเองลงไปด้วยโคตรเท่เลยพัฒนาต่อไปความเขียนต่อมากล่าวว่านี่เป็นผลงานชิ้นเอกเลยเพลงทุกเพลงก็ยอดเยี่ยมความเขียนต่อมาครับคนไทยคงภูมิใจมากแน่ๆที่เขาเป็นดาราระดับโลกคนแรกของพวกเขา <laughs> ความเขียนต่อมาก็เลยบอกว่าแน่นอน <laughs> ความเขียนต่อมาครับแน่นอนพวกเขามีความสุขก็เหมือนกับชาวเกาหลีที่รักชาติและฟังเพลง APT นั่นแหละเนี่ยฮะคือความคิดเห็นของชาวเกาหลีฮะที่ดูเดือดเลยทีเดียวครับเริ่มมีการคัดแย้งครับเพราะอัลบั้มของลิซ่าดีจริงๆและก็ทุ่มเทจริงๆก็ขอให้ลิซ่าสมมุ่งมั่นปรารถนาโด่งดังครับสร้างสถิติกันต่อไปท่านล่ะคิดเห็นเช่นไรกับเรื่องราวนี้คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ